ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่คาเฟ่เปิดใหม่ล่าสุดของพัทยาค่ะ ชื่อว่า The Oxygen Beachfront Oasis นะคะ ซึ่งคาเฟ่นี้นะคะตั้งอยู่ในย่านที่มีแต่ร้านอาหารคาเฟ่ดังๆ และแบบดีๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Sky Gallery Three Mermaids Chocolate Factory ก็คืออยู่ตรงเขาพระตำหนักนะคะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศมันก็แบบจะดีแบบเป็นทะเลเดียวกันนะคะ เพราะแบบมันก็ติดทะเลเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปเที่ยวดูบรรยากาศร้านกันว่าน่านั่งไหมน่าไปไหมบอกเลยว่าดีมากเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ จะเป็นยังไงไว้ไปรอดูกันเลย
จะไปคาเฟ่ที่ใหม่กันนะจ๊ะ เก็บรีเขาเรียกว่าอะไร เก็บรอบเลย เรียงเป็นล้านๆเลย อยู่กันที่เดียวกัน
และตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงคาเฟ่ใหม่ล่าสุดของพัทยากันแล้วค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะชื่อว่า The Oxygen Beachfront Oasis ค่ะ ซึ่งจุดที่เรายืนอยู่ก็คือจะเป็นจุดจอดรถนะคะ ก็คือมีที่จอดรถประมาณนึงเลย และตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดทางเข้าของหน้าร้านเลยค่ะ ซึ่งบรรยากาศข้างนอกร้านก็คือว่าแบบดีแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปนะคะ แล้วแบบไปทานข้าวกัน ซึ่งเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะเขียนแล้วว่าเป็น The Oxygen Beachfront Oasis ทางเข้าก็คือน่ารักมาก อารมณ์เหมือนอยู่แบบบาหลีเนาะ ซึ่งช่วงที่เราไปก็จะเป็น soft opening นะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ คือเขายังไม่เปิดแบบว่าเป็นทางการนะคะ คือจะเปิดแค่บางส่วนเท่านั้น และนี่เลยทางเดินเข้าไปก็จะเจอกับทางเข้านะคะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปต่างๆนานาแบบเลือกได้เลยว่าเราอยากจะถ่ายมุมไหนเนาะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินเข้ามาในร้านกันแล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าตกใจมากที่แบบว่าทำไมร้านมันใหญ่ขนาดนี้ คือเขามีโต๊ะแบบเยอะมากๆเลยนะคะ คืออันเนี้ยเป็นโซนด้านในแล้วก็แบบมีห้องแอร์อีกนะ แล้วก็คือมีโซนแบบด้านนอกตรงหน้าทะเลเราเลยรู้สึกแบบโอ้โหร้านใหญ่จริง คือสามารถจุคนได้เยอะมากๆ ถึงแม้ว่าแบบจะมีคนไปเยอะนะคะ ก็เลยโอเคก็เนี่ยแล้วก็พยายามเดินเข้าไปเรื่อยๆจนแบบไปนั่งตรงหน้าหาดนั่นแหละ ก็แบบจะได้บรรยากาศเนาะมาส่วนของเรื่องการตกแต่งนะคะ จะเห็นว่าเขาตกแต่งได้แบบว่าน่ารักมากเลยนะทุกคนแบบ mood and tone คือแบบดี ถ่ายรูปออกมาแล้วแบบสีสวยอะ่ะคือมันเหมาะกับที่แบบอยู่ริมทะเลจริงๆ ก็เลยแบบเออแนะนำให้ไปแบบทานข้าวถ่ายรูปกัน เพราะเราว่าน่าจะแบบได้รูปสวยกันแน่ๆแล้วแบบมันเป็นบรรยากาศที่ชิลอะไม่ว่าจะไปกับครอบครัวหรือไปกับใครก็ได้แบบ
Kan konsum นั่นไง
ชิลดีมาก
ริมทะเล
อ๋อยังมีลูกค้าอยู่
ข้างล่างก็ได้ทะเลเนี่ย
ข้างล่างเอ่อจะนั่งได้แค่สองลูกค้ามากี่ท่านครับ
สามอะ
สามครับ เอ่อจะเป็นโต๊ะด้านบนได้ไหมครับข้างล่างจะนั่งได้แค่สองท่านครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ร้าน The Oxygen Beach Bar กันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ร้านอาหารที่แบบเปิดใหม่ รู้สึกจะเครือเดียวกันกับของ Luna Beach นะ ก็คือด้านข้าง บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็คือกำลังตกไปแล้ว ตกไปแล้วแหละ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้เลย ซึ่งร้านใหญ่มากเลยนะคะ มีให้เลือกนั่งแบบหลายโซนมากๆเลย แบบไม่ต้องกลัวไม่มีที่นั่ง แต่ถ้าเกิดที่นั่งที่แบบคนอยากนั่งกันก็จะแบบ beachfront นอนแบบหน้าทะเล ซึ่งที่เรายืนอยู่ แต่ตอนนี้เป็น soft opening ฝั่งขวาเขาจะปิดให้นั่งแต่ฝั่งซ้ายนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยมีคนนั่งแล้วตรงเนี้ย บรรยากาศดีมาก
เห็นไหมทุกคนบรรยากาศร้านมันชิลมากจริงๆนะ คือแบบเหมาะแก่การมานั่งดูทะเลรับลมทะเลแบบมากๆเลยอะ เพราะว่าเขาทำแบบอารมณ์เหมือนแบบแคมปิ้งเบาๆด้วย ก็นั่นแหละก็เนี่ยจะมีหลายมุมเลย ซึ่งตรงนี้ที่บอกไปคือเขายังไม่เปิดนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาเปิดให้นั่งเราคิดว่ามุมนี้ก็น่าจะเป็นอีกมุมนึงที่แบบว่าคนน่าจะอยากนั่งเหมือนกับมุมที่เขาเปิดให้นั่งเนาะ โอเคค่ะ มาในส่วนของเมนูอาหารตอนนี้นะคะ แล้วก็มาเปิดเมนูให้ทุกคนดูกันว่าหน้าตาอาหารเขาเนี่ยเป็นยังไง เขาขายอะไรบ้าง ซึ่งบอกเลยว่ามีหลากหลายเมนูมากๆเลย แล้วก็แบบราคาก็ประมาณนี้ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าอาหารเขาอะเมนูมันเหมือนกับที่ The Luna Beach เลยอะที่แบบเราเคยไปใช่ไหมที่อยู่ข้างกัน เพราะแบบเขาเครือเดียวกันเนาะกับ Luna กับ Sky Gallery มันก็เลยเหมือนกับเมนูมันจะคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นหน้าตาอาหารก็จะแบบทำออกมาน่าทานนะคะโอเคค่ะ ระหว่างนี้ก็ดูเมนูกันไปเพลินๆก่อนเนาะ เผื่อใครจะแบบว่า plan ไว้ก่อนว่าถ้าเกิดมานี่จะทานอะไรดีก็จะง่ายในการตัดสินใจเลย มาค่ะ มาในส่วนของขนมหวานกันแล้วก็เครื่องดื่ม ร้านนี้ก็คือมีขนมหวานเยอะมากๆเลยนะคะ แบบเค้กอะไรพวกนี้มีให้เลือกเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าจะต้องถูกใจสายหวานแน่ๆ นอกจากจะมีอาหารให้ทานแล้วยังมีขนมหวานให้ทานอีกเยอะแยะมากๆเลย ก็เลือกตามใจชอบกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ลงกันมาที่หน้าหาดค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบโขดหินอะอาจจะแบบเดินยากนิดนึง แต่ก็ลงมาถ่ายรูปสวยดีเหมือนกัน พระอาทิตย์ตกแล้ว แต่ไม่มืดเพราะว่าเขามีไฟ อากาศดีสุด ถ่ายไหมปะ อันนี้นะคะกับข้าวที่เราสั่งมาเป็นพะแนงหมู อันนี้เป็นทอดมันกุ้ง แต่เดี๋ยวสั่งมาเพิ่มอีก นั่งโต๊ะ ดีศูนย์หนึ่ง อันนี้แกงคั่วใบชะพูปูนะคะ แต่ว่าปูหมดแล้วเลยขอกุ้งแทน แล้วก็นี่เลย ไข่เจียวบ้านๆ น้ำ The Sky Gallery ถุงจาก The Luna แต่กินข้าวที่ The Oxygen นะจ๊ะ <laughs> ซึ่งสามร้านนี้เราไปมาหมดแล้ว
และนี่ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ จะเห็นว่าทางร้านเนี่ยใช้ไฟตกแต่งเยอะมากๆ มันเลยทำให้เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วแบบว่าสบายตาแล้วดูแบบอบอุ่นจริงๆค่ะทุกคน จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็คือบรรยากาศดีหมดเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วกำลังจะออกจากร้าน ซึ่งบริเวณด้านหลังคือบริเวณที่เรานั่งทานข้าวกันนะคะ ก็จะเป็นอ่าทะเล นี่บรรยากาศตอนกลางคืนก็คือดีเหมือนตอนกลางวันเลย เป็นแบบคนละ feel ตอนกลางตอนกลางวันก็จะเป็นแบบ เป็น beach หน่อย ก็เป็นทะเลแหละ แต่ว่าตอนกลางคืนก็จะ cozy cozy แบบว่าอบอุ่นอบอุ่นหน่อยเนาะเดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างหน้ากันต่อค่ะ นี่ก็จะเป็นป้ายชื่อหน้าร้านนะคะ ออกซิเจนพัทยานั่นเอง เป็นบรรยากาศหน้าร้าน นี่สวยเป็นกระบองเพชร
จบกันไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับคาเฟ่เปิดใหม่บนเขาพระตำหนักพัทยานะคะ ก็สามารถไปเที่ยวเล่นกันได้ถ่ายรูปชิลๆรับบรรยากาศทะเลเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปพวกเรานะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย